สวัสดีครับแฟนคลับทุกคนนะครับวันนี้หมออยากจะมาคุยเรื่องประสบการณ์ของคุณหมอในการเลิกสูบบุหรี่ของผมนะครับ ผมเลิกบุหรี่มาได้ประมาณ 12-13 ปีแล้วนะครับแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยผมสูบบุหรี่จัดมากวันละ 2-3 ซองก็คือทำฟันเสร็จก็ออกไปสูบไปดื่มแอลกอฮอล์ไปเที่ยว ก็สูบไปกินดินเนอร์ก็สูบ จนสุดท้ายผมก็เริ่มรำคาญแล้วก็ผมก็ไปปรึกษา น้องชายผมที่เป็นหมอ med นะฮะเขาก็บอกว่าตรวจเลือดก่อนเขาตรวจเลือดเสร็จปุ๊บนี่เขาบอกว่าความข้นของเลือดผมเนี่ยมันสูงมากเขาก็บอกว่าถ้าผมยังสูบบุหรี่อย่างนี้เนี่ยก็อีกไม่เกิน2 ปีเนี่ยผมตายแน่นอน ผมก็เลยตัดสินใจเลิกการเลิกของผมเนี่ยผมได้ให้คุณหมอเขาเป็นคนควบคุมโดยการใช้ยาที่แรกที่เรียกว่า Champix หรือแชมเปี้ยนนะฮะ Champix สะกดคล้ายๆกัน CHAMPIX คือยาตัวนี้เนี่ยคุณซื้อมาทานเองไม่ได้คุณต้องมีแพทย์ควบคุมเพราะระหว่างที่คุณกำลังเลิกบุหรี่เนี่ยคุณจะมี mood swing มีอารมณ์หงุดหงิดคุณอยากจะต่อยคนคุณอยากจะระเบิดลงตรงนู้นตรงนี้คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแล้วก็แต่ระหว่างแต่มันไม่ใช่คุณเลิกทีเดียวนะคุณกินยาสักกล่องนึงเนี่ยคุณก็จะค่อยๆทยอยลดบุหรี่ทีละตัว2ตัว3ตัว5ตัวแล้วผ่านไปสักพักคุณจะเริ่มเหม็น เหม็นบุหรี่บ้างเหม็นหมอนเหม็นเสื้อผ้าเหม็นผมตัวเองแล้วคุณก็จะทยอยแล้วคุณก็จะเลิกแล้วผมกินยาต่ออีกสักเขาบอกให้ผมกินอีกสักชุดหนึ่งเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็น maintenance มันไม่ให้มันกลับมาแค่นั้นแหละผมก็เลิกได้เลย คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าร่างกายคุณเนี่ยฟิตขึ้นแข็งแรงขึ้นมีแรงมากขึ้นคุณกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นคุณจะสดชื่นมากขึ้น คือสิ่งที่ผมพลาดหลายอย่างก็คือว่าเวลาลูกมีงานเลี้ยงมีอะไรเนี่ยนะฮะลูกสาวเราเต้นอยู่บนเวทีแต่เราอยู่ตรงไหนนะครับเราอยู่นอกห้องของโรงแรมสูบบุหรี่ในลานจอดรถ นั่นแหละครับผมหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตที่ผมพลาดไปเพราะว่าผมมัวแต่ไปสูบบุหรี่อยู่ที่ลานจอดรถและเวลาทำคนไข้มันก็เหม็นนะฮะแล้วผ่านไปหลังจากนั้นผ่านไปเมื่อปีที่แล้วผมได้เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าผมสูบไปสูบมาผมก็มันรำคาญหงุดหงิดมันก็ติดเหมือนกันนะครับแต่เที่ยวนี้ผมเลิกได้ผมก็โยนทิ้งหมดแล้วผมก็บอกว่าผมไม่สูบอีกแล้วชีวิตนี้ก็นี่ก็คือประสบการณ์คราวนี้ถ้าใครอยากจะเลิกบุหรี่นะครับอยากจะให้มาให้หมอ motivate มาคุยกับหมอเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยที่คลินิกเนี่ยแล้วบอกเลยว่ามาปรึกษาเลิกบุหรี่ผมไม่สามารถจ่ายยาให้คุณได้แต่ผมจะแนะนำคุณผมจะพูดถึงว่ามันทำให้ฟันคุณมันดำยังไงสกปรกยังไงปากเหม็นยังไงมาแก้ที่ฟันเนี่ยคุณมาหาผมแล้วผมจะให้คำปรึกษาคุณได้ไม่คิดกันครับขอบคุณมากครับ